รถเข้าใหม่ที่เพชรยนต์นะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Accord นะครับ vios Altis นะครับ มีให้เลือกอยู่ประมาณ 400 คันนะครับ ทุกคันนะครับ คัดเกรด คัดคุณภาพให้อยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทุกคันนะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ออกรถ0บาทได้เลยนะครับ ที่เห็นตรงหน้านะครับ อย่างนี้นะครับ ออกรถ0บาทได้เลยนะครับย้ำว่า0บาทเลยนะครับ ทะเบียน 573 แบบนี้นะครับ ราคานะครับ 409,000 นะครับ ตัวเครื่อง 1.6 ตัว G นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับ ปี 18 นะครับ Altis นะ ใครชอบนะครับ รถที่เอาไว้ใช้งานนะครับ รถนะครับที่เป็นรถกว้างนั่งสบายประหยัดน้ำมันดูแลง่าย ผมแนะนำเป็น Altis เลยนะครับ แล้วก็มีแถมให้ด้วยนะครับ เป็นเรียกว่าเป็น Honda Accord นะครับ Accord นะครับนานๆมีมาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นรถ turn เข้ามานะครับ เอ้ยไม่รถ turn รถซื้อเข้ามาคันแรกนะครับ มาลองขายดูก่อนนะครับ เพราะ Accord เนี่ยก็เป็นแบรนด์เป็นไม่เป็นแบรนด์รองนะครับ แบรนด์รองในก็คือแบรนด์หลักก็มีพวกเป็นโตโยต้านะครับ Honda เนี่ยมีไหมก็มีแหละครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ขายเพราะยอดจัดมันจะได้น้อยกว่านะครับ ดังนั้นนะครับก็เลยเอามาลองขายดูนะครับ ถ้าขายได้เรื่อยๆก็เดี๋ยวจะเอาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ Accord gen ใหม่ gen เก่ามีให้เลือกหมดเลยนะครับ ปี 13 ปี 18 ปี 19 นะครับ อย่างคันนี้นะครับได้ปี 17 นะครับ ไมล์150,000นะเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ สีขาวนะครับ แม็กอัลลอยนะครับ ปัดเงาสภาพกริบเลยนะครับ มีไฟหน้าเป็นแบบ LED ไฟ daytime มีให้ครบเลยนะครับ สวยลงตัวน่าใช้นะครับ 599,000 เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนอยู่ 11,000 นะครับ ส่วน vios นะครับ vios เราก็มีนะครับ มีตัว Mid ตัว High นะครับ แล้วก็ตัว Entry นะครับ ตอนนี้ถูกสุดก็คือไมล์ประมาณ 80,000 ตัวเป็นตัว Entry นะครับ อย่างคันนี้นะครับนี่สีดำแบบนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ 2 คันนะครับทะเบียน74กับ47 นะครับ รู้สึกไม่แน่ใจว่าขายหรือยังนะครับโฉมนี้นะครับเป็นโฉมหน้าที่เป็น Minor Change และก็บอกเลยว่าสีนี้สภาพนี้สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ เอกลักษณ์โดดเด่นในเรื่องของไฟท้ายที่แบบเป็นแบบ LED ปลายดาบซามูไรแบบนี้เลยนะครับ สวยจริงนะครับ สภาพนี้แล้วทะเบียนสวยด้วยนะครับ ใครหารถนะไว้ใช้งานนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ Altis นะครับ สีดำสีขาว สีบรอนซ์เงินนะครับ อยากได้ทักมาโทรมาได้เลยนะครับพวก CRV แบบนี้เราก็มี HRV ก็มีนะครับ คันนี้รู้สึกว่าจะขายแล้วนะครับ 6574 1.8 ตัว V เป็นรถที่นะครับ หลายคนนะครับจ้องหาตามหากันมาก ถ้าจำไม่ผิดราคาคันนี้ 479,000 หรือ 48 489 นี่แหละครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นตัวรถที่มีออปชันให้มาเยอะสุดนะครับนี่ให้มาเยอะสุดนะครับ ได้ชมหน้าชมตา Minor Change นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับถือว่าจะขายแล้วนะครับ มาดูกันต่อดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ อัลติสนะครับ นี่สีขาวนะครับ ตัวนี้ได้โฉมตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ เป็นแบบ LED นะครับ เครื่อง 1.6 ตัว G นะครับ รถน่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถเซลล์นะครับ ไม่แน่ใจนะ เหมือนรถเซลล์เลยนะครับ แล้วก็มีแคมรี่นะครับ แคมรี่นะครับ มีตัวสีแดงเอ้ยสีดำสีขาวนะครับ เป็นเครื่อง 2.0G นะครับ 2.0G นะครับ 2.0G นะครับ ตัวชุดเกียร์ D4S นะครับ คันนี้สภาพนี้เลยนะครับ รถนะครับสภาพเดิมแม็กอัลลอยนะครับ ขอบ 17 นะครับ ขอบ 17 นะ500,000 กว่าบาทนะครับ มี 500,000 600,000 นะครับ แคมรี่นะครับ เป็นรถที่เรียกว่าให้มาเรื่องออปชั่นครบคล่องตัวนะครับ 559,000 นะครับ รถปี 17 ไมล์แสนเดียวนะครับ ไมล์ 110,000 เท่านั้นเองนะครับ ไมล์ 110,000 นะครับ ก็ถือเป็นรถที่ไมล์ไม่เยอะแล้วมันกลางๆนะครับ ใช้ประมาณ 3 ปีก็อยู่ประมาณปีก็ประมาณ 30,000 โลนะครับ แล้วก็มีสีอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ 2 คันนี้นะครับ 3930 นะครับ แม็ก two-tone ปัดเงานะครับ คู่หน้านะครับ ตัวนี้ได้โฉม minor change นะครับ โฉม minor change นะครับ ตัวนี้กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟหน้า multi เนาะราคา 300,000 กว่า 400,000 เอ้ย 300,000 ปลายๆ 400,000 ต้นๆนะครับ นี่เลยนะครับ ผ่อน 7,500 นะครับ ผ่อน 7,500 ตลอดสัญญานะครับ แล้วก็มีสีที่เป็นตัว อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ 1.8V ก็ขายอีกแล้วเช่นกัน อันนี้ก็ขายแล้วนะครับ 1.8V ขายอีกแล้วนะครับ 1.8V ไม่น่ารอดเพราะว่าเป็นตัวรถ rare item เลย อันนี้ขายแล้วนะครับ แล้วก็มีตัว Yaris นะครับ สีแดงนะครับ แบบนี้ แม็ก two-tone นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ อันนี้เพิ่งเข้านะครับ ราคายังไม่เป็นทางการน่าอยู่ 389 399 นะครับ น่าจะเป็นรถปีใหม่ด้วยนะ ปี 21 แน่เลย คันนี้นะครับโฉมนี้นะ ผมก็เพิ่งปล่อยไปคันหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ สวยนะครับ สภาพดีด้วยนะครับ ได้ S นี่ S ธรรมดาไม่รู้ใช่ S พัดไหมนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เป็นรถที่สวยนะใช้ขับคล่องตัวผ่อนเบาด้วยนะ ผ่อนหลักพันนะครับ ผ่อนหลักพันเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวพาเดินดูสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ นี่ตัว High Vios นี้ก็มีนะครับ มาดูกันนะมาดูกันต่อนะครับ5ประตูก็มีนะครับนี่สีบอลเงินก็มีแคมรี่นะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ